สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับลุงวัย61ลงน้ำหาปลาอากาศเย็นเป็นตะคริวจมหายนะครับลูกสาวจุดธูปขอขมาเจ้าที่ก่อนเจอศพพ่อที่ก้นสระ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 258 ร้อยตำรวจโท วัชพงศ์จำนงอุดมร้อยเวรสอบสวนสภ.กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตสาเหตุจมน้ำบริเวณสระน้ำกลางทุ่งนาบ้านถนนทองหมู่ 20 ตำบลเมืองเก่าหลังรับแจ้งพร้อมด้วยแพทย์เวรชันสูตรโรงพยาบาลกบินทร์บุรีและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจธรรม พุทธธรรมกบินทร์ รุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำมีความกว้าง 10 เมตรยาว 20 เมตรความลึกประมาณ 5-6 เมตร ขอบสระพบรองเท้ายางสีดำวางอยู่ขอบสระต่อมาเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีนำอุปกรณ์ชุดประดาน้ำเพื่อจะงมหาร่างนายประมูลจันทาอายุ 61 ปี อยู่บ้านเลขที่ 111/1 หมู่ 20 ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่หายตัวไปและคาดว่าน่าจะจมน้ำอยู่ใต้น้ำท่ามกลางชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาดูยังที่เกิดเหตุพร้อมกับญาติของผู้เสียหาย โดยมีนางสาวสุภาพรจันทาอายุ 31 ปีลูกสาวจุดธูปเพื่อบอกกล่าวและขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพื่อให้ค้นหาร่างของพ่อ จากนั้นเจ้าที่ชุดประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยจำนวน 6 ชุดลงไปในสระท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและมีลมกระโชกแรงเป็นระยะระยะ การค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะสระน้ำลึกและเย็นแต่ก็ไม่ละความพยายามเจ้าที่ชุดประดาน้ำ การค้นหายังคงเดินหน้าค้นหาต่อไปเจ้าที่ชุดประดาน้ำใช้เวลานานเกือบ1 ชั่วโมงก็เป็นผลสำเร็จเมื่อพบร่างของนายประมวลจมอยู่กับก้นสระ จึงช่วยกันนำขึ้นสระ ในสภาพศพนุ่งกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินสวมเสื้อยืดลายสลับสีทับใน และสวมเสื้อกันหนาวแขนยาวสีดำทับอีกชั้นหลังจากที่นำศพขึ้นจากสระ นางสาวสุภาพ ซึ่งเป็นลูกสาวเมื่อเห็นศพพ่อได้ร้องไห้พร้อมกับญาติพี่น้องด้วยความเสียใจส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายนะครับชอบหาปลาและในวันเกิดเหตุเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานำแหออกจากบ้านเพื่อไปหาปลาที่บริเวณสระน้ำ ของตัวเองที่ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ500 เมตรเพื่อจะนำปลามาต้มยำกิน ก่อนจะออกหาปลามักจะชอบดื่มสุราไปทุกครั้ง ขณะที่ทอดแหหาปลาประกอบกับอากาศที่หนาวเย็นและอาจจะเกิดอาการเป็นตะคริวจึงจมน้ำดับกลางดังกล่าวนะครับ